พระเจ้านะครับสำหรับเช้าวันใหม่ในวันนี้ที่เรามีโอกาสได้เข้ามาเฝ้าพระเจ้านะครับเรามาสรรเสริญพระเจ้านะครับร้องเพลงบทใหม่ถวายแด่พระเจ้า นะครับขอบพระคุณพระเจ้านะครับ เช้านี้เราจะมีโอกาสได้เข้ามาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในพระธรรมอพยพบทที่33นะครับอพยพบทที่33เมื่อวานนี้เราได้เห็นนะครับเรื่องราวที่ คนอิสราเอลได้หลงเจินไปจากพระเจ้านะครับเมื่อโมเสสผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับ ไปใช้เวลากับพระเจ้านะครับช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็แต่ว่าจิตใจของผู้คนในเวลานั้นก็รู้สึกหวั่นไหวแล้วก็ต้องการ พระ นะครับที่เขาจะมากราบไหว้นมัสการแล้วก็นำชีวิตของเขาไป พี่น้องนะขอพระเจ้าช่วยที่เราจะ มีความมั่นใจในพระเจ้าแม้ว่าพระเจ้าที่เราเชื่อนะครับจะมองไม่เห็นด้วยตาของเรานะครับแต่ว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเรานะครับขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะไม่หลงเจินไปจากพระเจ้าในที่สุดคนอิสราเอลนะครับหลงเจินไปจากพระเจ้าแล้วก็ ทำรูปเคารพนะครับเป็นโคทองคำขึ้นมาแล้วก็กราบไหว้นมัสการนะครับนั่นก็นำมาซึ่งพระพิโรธของพระเจ้าความโกรธกริ้วของพระเจ้านะครับ ก็เป็นบทเรียนที่ดีนะครับที่จะสอนชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันชีวิตที่ห่างจากพระเจ้าไม่ให้พระเจ้ามา เป็นที่หนึ่งนะครับเราก็จะหลงเจินไปนะครับตามความคิดตามค่านิยมนะครับต่างๆของโลกนี้นะครับ วันนี้พระวจนะของพระเจ้านะครับบอกกับเรานะครับใน บทที่33นี้นะครับเริ่มต้นด้วยบอกว่าพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงขึ้นไปจากที่นี่เจ้ากับประชากรซึ่งเจ้านำขึ้นมาจากแผ่นดินอียิปต์ไปยังแผ่นดินซึ่งเราปฏิญาณว่า ปฏิญาณกับอับราฮัมกับอิสอัคและกับยาโคบว่าเราจะให้แผ่นดินนั้นแก่เชื้อสายของเจ้า เราจะใช้ทูตองค์หนึ่งนำหน้าเจ้าไปและเราจะไล่คนคานาอันคนอโมไรต์คนฮิตไทคนเปริสสีคนฮิไวต์และคนเยบุส ออกไปเสีย จงขึ้นไปยังแผ่นดินซึ่งมีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์แต่เราจะไม่ขึ้นไปกับพวกเจ้าเกรงว่าเราจะทำลายล้างพวกเจ้าเสียกลางทางเพราะว่าพวกเจ้าเป็นชนชาติที่หัวแข็ง ตอนนี้พระคำของพระเจ้านะครับก็พระเจ้าก็พูดกับโมเสสนะครับบอกว่าให้โมเสสเนี่ยนำคนอิสราเอลนะครับออกเดินทางนะครับ จากซีนายที่นี่นะครับเข้าไปในแผ่นดินพันธสัญญาที่พระเจ้านะครับทรงสัญญาไว้นะครับกับบรรพบุรุษตามที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้นะครับนี่ก็เป็น ถ้อยคำของพระเจ้าที่บอกนะครับให้คนอิสราเอลเนี่ยเดินออกไปนะครับ พระเจ้าทรงนำเขานะครับผ่านโมเสสนะครับให้ออกมาจากอียิปต์แล้วก็เวลานี้มาถึงที่ภูเขาซีนายนี่เขาได้มีประสบการณ์กับพระเจ้านะฮะแล้วโมเสสก็ได้รับพระบัญญัติของพระเจ้านะพระเจ้าก็บอกกับโมเสสบอกให้โมเสสนะฮะนำคนอิสราเอลไปนะครับพระเจ้าจะช่วยนะครับพระเจ้าจะอวยพรเขานะครับพระเจ้าจะให้เขาได้แผ่นดินนะครับพระเจ้าจะช่วยขับไล่ศัตรูนะครับและพระเจ้าก็จะทำตามสัญญา ว่าพระเจ้าสัญญาว่าอย่างไรนะครับนั่นก็ เป็นนะสิ่งที่พระเจ้าทรงบอกกับโมเสสนะครับแต่สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับพระเจ้าบอกว่าแต่ในข้อที่3นะครับ บอกว่าแต่เราจะไม่ขึ้นไปกับพวกเจ้า นะครับพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะใช้ทูตสวรรค์นะครับของพระเจ้าไปนะครับแล้วก็คนอิสราเอลก็ไปนะครับแล้วก็ได้รับการอวยพรนะครับแต่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะไม่ไปเพราะเกรงว่านะครับถ้าพระเจ้าไปด้วย นะครับ ไปกับเขานะครับ ในที่สุดนะครับพระเจ้าจะทรงโปรดทำลายเขานะครับเพราะว่าเขาไม่เชื่อฟังนะครับเขาดื้อดึงต่อพระเจ้า นี่ก็คือสิ่งที่พระเจ้าทรงนะครับมีความรู้สึกนะครับว่า นะครับ สิ่งที่เขาเป็นอยู่เนี่ยนะครับมันจะ อยู่ได้ไหมนะครับ จะอยู่ร่วมกับพระเจ้าได้ไหมเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ อาเมนไหมครับพี่น้องแต่ว่าคนอิสราเอลก็ดื้อดึงต่อพระเจ้า แต่สิ่งหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราเองก็ควรที่จะนำมาใคร่ครวญนะครับ และปรากฏว่าเมื่อประชาชนได้ยินข่าวร้ายนี้พวกเขาก็เป็นทุกข์ยิ่งนัก พี่น้องมีความรู้สึกอย่างไรนะครับถ้าพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะอวยพรให้พระเจ้าจะทำตามที่สัญญาให้แต่พระเจ้าจะไม่ไปกับพี่น้อง พี่น้องที่รักหลายครั้งชีวิตของเราเราติดตามพระเจ้าเราก็แสวงหาพระพรนะครับอยากจะให้พระเจ้าอวยพรอยากจะให้ชีวิตของเราได้ดีนะครับแต่สิ่งที่สำคัญนั้นนะครับไม่ใช่ขึ้นอยู่กับพระพรนะครับหรือว่าทรัพย์สมบัติหรือความสำเร็จอะไร แต่พี่น้องที่รักนะครับสิ่งที่สำคัญมากไปกว่าสิ่งเหล่านั้นก็คือพระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่ด้วยกับเรา อาเมนไหมครับพี่น้องถ้าปราศจากพระเจ้าแล้วนะครับสิ่งต่างๆก็ไม่มีค่าอะไรเลย เราขอบคุณพระเจ้าเราได้ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมปัญญาจารย์เราได้ยินได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าที่พูดถึงนะอนิจจังนะสารพัดก็อนิจจังไร้ประโยชน์ไร้ค่านะครับนั่นเป็นชีวิตที่ไร้ค่าแม้จะมีทรัพย์สมบัติแม้จะมีความสำเร็จแต่ถ้าปราศจากพระเจ้าแล้วสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็ไม่มีค่าอะไรเลย พี่น้องขอพระเจ้าช่วยนะครับและให้เราทั้งหลายได้เรียนรู้นะครับบทเรียนในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกัน สิ่งที่สำคัญที่เราปรารถนานั้นก็คือพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับแต่แน่นอนหลายคนนะครับที่มาหาพระเจ้านะครับหลายคนก็อยากจะให้พระเจ้าตอบสนองความต้องการของตัวเองนะครับ ตัวเองมีความลำบากมีความขัดสนนะครับอยู่แร้นแค้นนะอยู่ในความทุกข์ยากนะครับอยากจะให้พระเจ้าช่วยอยากจะให้พระเจ้าปลดปล่อยเขาจากสิ่งเหล่านั้นนะครับอยากจะช่วยให้เขาอวยพรเขาให้เขาร่ำรวยให้เขาได้รับการเยียวยารักษาให้เขาปลอดภัยนะครับนั่นก็เป็นพระพรของพระเจ้านะที่หลายคนก็อยากจะแสวงหาและอยากจะให้พระเจ้าช่วย แต่นะหลายคนไม่ได้ปรารถนาอยากจะให้พระเจ้านะครับสถิตอยู่ด้วยกับเขา พี่น้องขอพระเจ้าช่วยที่เราจะรู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นคือพระเจ้าพระองค์เองอาเมนไหมครับพี่น้องแม้ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรแม้ว่าจะทุกข์ยากอย่างไรแต่ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ด้วยเราสามารถที่จะพิชิตนะครับปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้นไปได้ แต่แม้ว่าเราจะมีความสำเร็จแต่ไม่มีพระเจ้าพี่น้องนะสิ่งเหล่านั้นก็อนิจจังไร้ค่าและไร้ประโยชน์และเมื่อประชาชนได้ยินอย่างนั้นนะครับเขาก็ทุกข์ใจนะครับที่บอกว่าพระเจ้าจะไม่ไปกับเขานะครับพระเจ้าจะให้ทูตสวรรค์ไปแล้วก็อวยพรเขาเท่านั้นนะครับและในเวลานั้นนะครับก็พระคำของพระเจ้าบอกไม่มีใครใส่เครื่องประดับเลยพี่น้องจำได้ไหมครับเมื่อวานนี้อะไรนะครับที่เขานำมาให้กับอาโรนและนำมาสร้างเป็นรูปเคารพสำหรับนะเขานะครับเป็นโคทองคำที่เขาสร้างขึ้นมาเขาสร้างโคทองคำด้วยเครื่องประดับนะครับด้วยทองนะครับที่เขาใช้ตกแต่งนะร่างกายของเขานะครับชีวิตของเขา พี่น้องนะครับบางครั้งสิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นอุปสรรคในการที่ จะติดตามพระเจ้าหลายครั้งนะสิ่งเหล่านี้ก็ล่อลวงเรานะครับทำให้เราหลงเจินไปนะครับในข้อที่5บอกพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่านะครับเจ้าทั้งหลายเป็นชนชาติที่หัวแข็งถ้าเราขึ้นไปกับเจ้าเพียงครู่เดียวเราก็จะทำลายล้างเจ้าเสียและบัดนี้จงถอดเครื่องประดับออกเสียเพื่อเราจะรู้ว่าควรจะทำอย่างไรกับเจ้าดีนะครับพระเจ้าก็ให้เขากลับใจ นะครับแล้วก็ทิ้งเครื่องประดับเหล่านั้น นะครับพี่น้องนะครับมีอะไรบ้างในชีวิตของเราที่มันเป็นเหมือนกับนะฮะประตูนะครับที่ล่อลวงเราทำให้เราหลงเจินไปจากพระเจ้าทำให้เราห่างจากพระเจ้าพี่น้องความโลภในทรัพย์สมบัตินะครับหรือความสวยงามที่ล่อลวงชีวิตของเรานะครับแล้วก็ทำให้เราหลงเจินไปจากพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยที่เราจะเอาสิ่งนี้ออกไปจากชีวิตของเราเห็นไหมครับพี่น้องนะครับถ้ามีประตูแห่งความบาปที่มันเปิดอยู่นะครับแล้วทำให้เราทำบาปพี่น้องขอพระเจ้าช่วยที่เราจะปิดประตูนั้นอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับแล้วก็ เอาสิ่งนั้นออกไปจากชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นความบาปเรื่องเพศก็ดีนะครับเรื่องเงินก็ดีเรื่องอำนาจก็ดีนะครับขอพระเจ้าช่วย เพื่อว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะไม่กลับมาทำลายชีวิตของเราเองนะครับพี่น้องบางครั้งนะครับถ้าเราเป็นคนที่วู่วามนะครับแล้วเราก็มีอาวุธร้ายแรงอยู่ในบ้านของเรามีปืนนะครับเราก็อาจจะเป็นคนที่นะครับมุทะลุแล้วก็ใช้นะสิ่งเหล่านั้นในการที่ทำผิดได้อย่างง่ายมันก็เป็นเหมือนการทดลองนะครับเช่นเดียวกันชีวิตของเราเองก็เช่นเดียวกันนะมีบางอย่างที่มันไม่ดีและขอพระเจ้า ให้เรานะครับแสดงการกลับใจใหม่เอาสิ่งนั้นออกไปจากชีวิตของเราอาเมนไหมครับพี่น้องนะขอพระเจ้าช่วยนะครับให้เรามีโอกาสได้สำรวจชีวิตของเราเองว่ามีอะไรบ้างที่เป็นเหมือนเครื่องประดับที่เป็นตัวล่อลวงชีวิตของเราให้เราตัดสิ่งนั้นออกไปจากชีวิตของเราและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคนอิสราเอลก็ถอดเครื่องประดับนะครับนะออกนะครับและแสดงถึงการกลับใจใหม่นะครับกลับมาหาพระเจ้าเอาสิ่งนั้นออกไปนะครับสิ่งนั้นไม่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าและเป็นประตูที่จะทำให้เขาทำบาปนะเขาก็ได้ยอมที่จะเชื่อฟังพระเจ้าพระเจ้าก็นะครับเหมือนกับให้โอกาสเขานะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะพิจารณาว่าจะทำอย่างไรต่อไปนะครับ และในข้อที่7เป็นต้นมานะครับก็เป็นเรื่องราวชีวิตของโมเสสนะครับชีวิตส่วนตัวของโมเสสความสัมพันธ์ของโมเสสกับพระเจ้าเป็นอย่างไรในข้อ7บอกว่าโมเสสเคยตั้งเต็นท์หลังหนึ่งไว้ข้างนอกไกลจากค่ายและเรียกว่าเต็นท์นัดพบ นะครับพี่น้องนะโมเสสมีเต็นท์นะครับที่โมเสสจะใช้นะครับกับพระเจ้าใช้เวลากับพระเจ้าพูดคุยกับพระเจ้านะครับนั่นคือเต็นท์นัดพบและเป็นที่ที่โมเสสจะเข้ามาเฝ้าพระเจ้านะครับพบกับพระเจ้าต่อมาทุกคนที่ปรารถนาจะเข้าเฝ้าพระเจ้าก็มักจะออกไปยังเต็นท์นัดพบซึ่งอยู่นอกค่าย พี่น้องบางครั้งชีวิตของเราเองก็เช่นเดียวกันเราจำเป็นจะต้องมีเวลาที่เราจะพบกับพระเจ้าใช้เวลากับพระเจ้าออกไปจากชีวิตประจำวันของเรานะครับออกไปจากความวุ่นวายความ อะไรต่างๆนะครับในชีวิตของเราเพื่อเราจะใช้เวลากับพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องเป็นเวลาที่สำคัญนะเป็นเวลาที่เราจะใช้ในการที่จะฟังเสียงของพระเจ้าที่พระเจ้าจะพูดกับเรานะที่เราจะทูลต่อพระเจ้า พี่น้องนี่ก็เป็นเรื่องราวของเต็นท์นัดพบนะครับขอพระเจ้าช่วยที่เราจะมีเต็นท์นัดพบกับพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับในทุกเช้าที่พี่น้องลุกขึ้นมาและมีโอกาสได้ใช้เวลากับพระเจ้าร่วมกันนะครับใน ตี 5:30 นี้ก็เป็นเหมือนกับเต็นท์นัดพบที่พี่น้องจะนัดเวลาที่เราจะใช้เวลานะครับแล้วก็ใช้เวลาในการนมัสการพระเจ้านะครับแล้วก็ฟังเสียงของพระเจ้าขอพระเจ้าที่จะพูดกับเรานะครับและเมื่อ โมเสสเข้าไปที่นั่นนะครับโมเสสก็ได้พูดคุยกับพระเจ้าแล้วก็ทูลเรื่องราวต่างๆนะครับเมื่อโมเสสเข้าไปในเต็นท์เสาเมฆก็ลอยลงมาแสดงถึงนะครับการทรงสถิตของพระเจ้านะครับอยู่ด้วยกับเขานะครับและ ประชาชนนะครับผู้คนก็จะลุกขึ้นนมัสการอยู่ที่เต็นท์ของตนแล้วก็มองดูแล้วก็นะรอคอยที่จะฟังเสียงของพระเจ้าด้วยเหมือนกัน นะครับในข้อที่11บอกว่าพระยาเวห์เคยตรัสกับโมเสส2 ต่อ 2เหมือนมิตรสหายสนทนากัน และโมเสสก็กลับไปยังค่ายแต่ผู้รับใช้หนุ่มของท่านคือโยชูวบุตรนูนไม่ได้ออกไปจากเต็นท์ นั่นหมายถึงนะครับเราเห็นนะครับความสัมพันธ์ของ โมเสสกับพระเจ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระเจ้า นะโมเสสนะพัฒนาความสัมพันธ์พี่น้องจะสังเกตเห็นนะครับความแตกต่างของโมเสสนะครับในพระธรรมบทที่33นี้ในขณะที่อยู่บนภูเขาซีนายครั้งนี้นะครับกับครั้งก่อนที่โมเสสอยู่ในถิ่นทุรกันดารกำลังเลี้ยงแกะและเขาก็ได้พบกับพระเจ้านะครับที่พระเจ้ามาปรากฏแก่เขาใน พุ่มไม้ที่ มีไฟลุกอยู่นะครับเราจะเห็นความสัมพันธ์ของ โมเสสกับพระเจ้าในตอนนั้นโมเสสก็บอกว่าโมเสสไม่รู้จักพระเจ้านะครับพระองค์เป็นอย่างไรนะครับข้าพระองค์ทำไม่ได้นะ พระองค์ชื่ออะไรนะข้าพระองค์พูดไม่เก่งนะครับอะไรต่างๆแต่ว่าในเวลานี้เราเห็นนะครับชีวิตของโมเสสนะครับโมเสสได้ใช้เวลากับพระเจ้าพัฒนาความสัมพันธ์เขาได้รู้จักกับพระเจ้านะครับมากขึ้นรู้พระประสงค์ของพระเจ้านะพระเจ้าทรงเปิดเผยพระเจ้าทรงสำแดงนะครับให้เขารู้ว่าพระเจ้าเป็นอย่างไร พี่น้องที่รักนะครับนี่เป็นสิ่งที่สำคัญในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน ตั้งแต่วันแรกที่พี่น้องได้รู้จักพระเจ้านะครับมาจนถึงวันนี้ชีวิตของพี่น้องเป็นอย่างไรบ้างชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่นะครับเราได้พบกับพระเจ้าเมื่อเราพบกับพระเจ้าชีวิตของเราจะเปลี่ยนแปลงไปอาเมนไหมครับพี่น้องนะเราจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าและทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับพระคำของพระเจ้าบอกว่าโมเสสนั้นพูดคุยกับพระเจ้าเหมือนมิตรสหายสนทนากัน พี่น้องนะเป็นสิ่งที่สำคัญที่ เราจะมีเพื่อนนะครับหรือว่ามีมิตรสหายที่รู้ใจ อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับวันนี้พระคำพระธรรมปัญญาจารย์ก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับที่เพื่อนนั้นก็จะคอยประคับประคองนะครับเราเห็นว่าโมเสสนะครับ ได้ทูลต่อพระเจ้าทัดทานต่อพระเจ้านะครับนะบอกกับพระเจ้าเมื่อพระเจ้าทรงพระพิโรธเมื่อพระเจ้าทรงกลิ้วนะครับประชาชนที่ กราบไหว้รูปเคารพเอาใจของเขาออกห่างจากพระเจ้าพระเจ้าทรงกลิ้วแต่ว่าโมเสสก็อยู่นะฮะจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าแล้วก็ทูล ทัดทานพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาอย่าทรงกลิ้วอย่าทรงทำลายเขานะขอพระเจ้านะอภัยให้แก่เขานะครับขอพระเจ้าที่จะช่วยระลึกถึงพันธสัญญาของพระองค์พี่น้องที่รักนี่คือโมเสสนะครับได้นะชีวิตของเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงนะครับเขา นะครับรู้จักน้ำพระทัยพระประสงค์ของพระเจ้านะครับแล้วก็แม้ว่านะพระเจ้าจะทรงกริ้วนะครับแต่ก็รู้ว่าพระเจ้าก็ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยความเมตตาโมเสสก็อ้อนวอนต่อพระเจ้านะครับขอร้องต่อพระเจ้านะครับขอพระเจ้าเมตตาขอพระเจ้าให้โอกาสขอพระเจ้าอภัยพี่น้องที่รักนะครับนี่คือนะครับคนที่สามารถที่จะอยู่เคียงข้าง นะครับ เพื่อนของเขานะครับเช่นเดียวกันพระเจ้าทรงถือว่าโมเสสเป็นเพื่อนของเขานะและพูดคุยเปิดเผยอะไรนะครับกับโมเสสและเป็นโมเสสเป็นคนที่รู้ใจพระเจ้า พี่น้องเช่นเดียวกันชีวิตของเราเองก็เช่นเดียวกันพระเยซูบอกกับเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับในพระธรรมยอห์นบทที่15ข้อ14 15ก็พูดถึงเรื่องนี้พี่น้องจำได้ไหมครับพระคำของพระเจ้าพระเยซูก็พูดกับสาวกของพระองค์นะครับ บอกกับนะครับสาวกของพระองค์บอกว่าถ้าพวกท่านประพฤติตามที่เราสั่ง ท่านก็เป็นมิตรสหายของเรา ถ้าเราทำตามนะครับสิ่งที่พระเยซูสั่งสิ่งที่พระเยซูบัญชาเรานะครับเราก็เป็นมิตรสหายของ พระเยซูคริสต์นะครับในข้อ15บอกว่าเราจะไม่เรียกพวกท่านว่าบ่าวอีกเพราะบ่าวไม่ทราบว่านายทำอะไร พระเยซูบอกพระเยซูจะไม่เรียกนะครับสาวกของพระองค์นะครับว่าเป็นบ่าวเมื่อก่อนนั้นความสัมพันธ์ดูเหมือนว่าเขาสาวกของพระเยซูก็ไม่รู้น้ำพระทัยของพระเจ้าไม่รู้อะไรเลยนะครับแล้วก็รอคอยให้นายสั่งนายสั่งอย่างไรนะครับก็ทำตามอย่างนั้นแต่เมื่อสาวกของพระเยซูใช้เวลากับพระเยซูมากขึ้นนะครับเขาได้รู้จักพระเยซูรู้อะไรคือน้ำพระทัยรู้ว่าอะไรคือพระประสงค์ของพระเจ้านะครับแล้วก็ทำตามอย่างนั้นแม้ว่าพระองค์จะไม่อยู่นะครับหรืออย่างไรก็ตามแต่เขาก็เชื่อฟังและเขาก็ทำตามนั่นคือนะครับสิ่งที่พระเยซูบอกว่ามิตรสหายนะครับเพราะว่าบ่าวไม่รู้ว่านายทำอะไรแต่ว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเปิดเผยพระองค์ทรงเล่าให้ฟังพูดคุยกับเขาให้เขารู้นะครับน้ำพระทัยของพระเจ้ารู้ว่าจะต้องทำอะไรแล้วก็นะครับเขาสามารถทำได้ด้วยหัวใจของเขานะครับโดยที่ไม่ต้องสั่ง อาเมนไหมครับพี่น้องเป็นเหมือนการแชร์แบ่งปันและเขาสามารถที่จะทำได้พระเยซูคริสต์นะครับพระองค์ก็เรียกเราว่ามิตรสหายด้วยเช่นเดียวกัน พี่น้องชีวิตของเราความสัมพันธ์ของเราส่วนตัวกับพระเจ้าเป็นอย่างไร นะเราเป็นคนที่เชื่อฟังเราเป็นคนที่รู้ใจของพระเจ้าหรือไม่รู้ว่าพระเจ้าชอบอะไรรู้ว่าพระเจ้าไม่ชอบอะไรเราควรจะทำอะไรหรือไม่ควรจะทำอะไรนะครับเช่นเดียวกันกับโมเสสพี่น้องนะครับเราเห็นโมเสสใช่ไหมครับพระเจ้าทรงกลิ้วอย่างมากนะครับเมื่อคนของพระองค์นะครับ กลับไปไหว้รูปเคารพเราก็เห็นท่าทีของโมเสสด้วยเช่นเดียวกันแม้ว่าอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าโมเสสก็นะครับ อยู่อ้อนวอนต่อพระเจ้านะครับแต่ว่า โมเสสก็สำแดงนะครับความรู้สึกนะพระทัยของพระเจ้าออกมาว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องโมเสสก็นะครับเดือดดาลโมเสสก็โมโหนะครับต่อประชาชนทำไมถึงเป็นอย่างนี้ทำไมถึงทำอย่างนี้ทำไมถึงหลงเจินไปจากพระเจ้าทำไมถึงปล่อยให้นะครับสิ่งนี้เกิดขึ้น พี่น้องขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะรู้ใจพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับอะไรคือสิ่งที่นะพระเจ้าพอพระทัยอะไรคือสิ่งที่นะพระเจ้าไม่พอพระทัยให้เราสามารถที่จะเลือกและก็ทำนะตามน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้าเราจะเป็นคนที่รู้ใจของพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องขอพระเจ้าช่วยที่เราจะนะครับพระเจ้าก็อยากจะให้เรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าใกล้ชิดกับพระเจ้านะครับมากยิ่งขึ้น นั่นก็เป็นบทเรียนนะครับที่อยากจะให้พี่น้องได้มีโอกาสได้เรียนรู้ด้วยกันแล้วก็เห็นว่าโยชูวาก็อยู่ที่นั่นด้วยเรียนรู้นะครับจากชีวิตของโมเสสนะติดตามโมเสสนะครับ โมเสสไปที่ไหนนะครับโยชูวาก็สังเกตแล้วก็ดูชีวิตของ โมเสสและในที่สุดวันหนึ่งนะครับโยชูวาก็มาเป็นผู้นำแทนโมเสสนะครับที่เราเห็นต่อไปนะครับและปรากฏว่าหลังจากนั้นในข้อที่12นะครับก็พูดถึงนะครับเป็นการทูลนะครับโมเสสก็ทูลต่อพระเจ้านะครับบอกว่านะพระองค์ก็แจ้งนะครับให้กับโมเสสได้รู้นะครับนะแต่พระองค์ยังไม่ได้บอกนะครับว่าจะให้ใครขึ้นไปกับข้าพระองค์นะครับพระองค์ก็บอกว่าเรารู้จักชื่อของเจ้าและเจ้าเป็นที่โปรดปรานในสายตาของพระองค์ด้วยนะครับ และโมเสสก็บอกถ้าโมเสสเป็นที่โปรดปรานของพระองค์แล้วก็โปรดสำแดงมรรคาของพระองค์แก่ข้าพระองค์และข้าพระองค์จะรู้จักพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์และขอทรงนับชนชาตินี้เป็นประชากรของพระองค์ นะครับพระเจ้าก็ได้กลิ้วประชากรนะครับก็อาจจะคิดจะวางไว้ก่อนนะครับคนอิสราเอลนี่นะครับดื้อดึงมากเหลือเกินนะครับแต่ว่าโมเสสก็ทัดทานนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาขอพระเจ้าให้ชีวิตของเขาที่พระเจ้าทรงรู้จักโมเสสเป็นอย่างดีและพระองค์ทรงโปรดปรานเขาเนี่ยถ้าพระองค์โปรดปรานเขาก็ขอพระเจ้าทรงรับนะครับคนอิสราเอลเป็นประชากรของพระองค์และยืนยันในพระสัญญาของพระเจ้า พี่น้องที่รักนะคำหนึ่งที่สำคัญก็คือคำที่บอกว่ารู้จักนะพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าทรงรู้จักโมเสสพระเจ้านะและโมเสสก็นะอยากจะรู้จักพระเจ้าคำว่ารู้จักนะครับในภาษาเดิมนั้นนะครับ หมายถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดสนิทนะครับเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนกับสามีภรรยานะครับที่ เมื่อก่อนนั้นอาจจะเป็นสองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามาผูกพันและเป็นหนึ่งเดียวกันนั่นคือคำว่ารู้จักนะครับมีเรียกว่า ทั้งร่างกายทั้งจิตใจนะความคิดและทั้งหมดหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวกันนั่นคือความว่ารู้จักนะครับเพราะฉะนั้น โมเสสก็อยากจะรู้จักกับพระเจ้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเจ้าในที่สุดในข้อ14นะครับพระเจ้าก็บอกว่า นะ เราเองจะไปกับเจ้า ขอบคุณพระเจ้าเมื่อโมเสสทูลกับพระเจ้านะอธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้าก็ตัดสินใจนะครับโอเคเราจะไปกับเจ้าและให้เจ้าได้พัก เมื่อพูดถึงคำว่าพักนะครับก็คิดถึงสบาโตนะครับโมเสสเองได้เข้าสู่การพำนักของพระเจ้านะครับเมื่อนะเราอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าก็เช่นเดียวกันนะถ้าพระเจ้าอยู่กับเรา พี่น้องนะครับเราไม่ได้ทำอะไรด้วยตัวของเราเองอาเมนไหมครับพี่น้องด้วยกำลังหรือด้วยความสามารถของเราเองแต่ว่าเรารู้ว่านะครับเราสามารถทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้โดยพระเจ้าผู้ทรงเสริมกำลังเราพระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่กับเรานะเราขอพึ่งพาในพระเจ้านะครับและพระเจ้าก็นะครับบอก นะครับเขาว่ากับโมเสสว่าอย่างนั้นนะครับและในข้อที่15ก็บอกว่านะครับโมเสสบอกว่าถ้าพระองค์ไม่เสด็จไปกับข้าพระองค์ก็อย่า ทรงนำพวกข้าพระองค์ขึ้นไปจากที่นี่ ทำอย่างไรใครๆจะทราบได้ข้าพระองค์และประชากรของพระองค์เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์นอกจากพระองค์จะเสด็จไปกับพวกข้าพระองค์ด้วยมิใช่หรือ นะฮะจะแสดงว่าอะไรคือสิ่งที่จะแสดงว่าเป็นที่โปรดปรานนะครับของพระเจ้านะครับก็คือการที่พระเจ้านะครับอยู่ด้วยกับเขาการสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้านี่เป็นความโปรดปรานเป็นสิ่งที่พิเศษนะครับที่จะให้ผู้คนนะที่อยู่ที่นั่นนะครับคนในโลกนี้นะได้เห็นความแตกต่างนะโมเสสได้บอกว่านะดังนั้นนะเมื่อพระเจ้าอยู่ด้วยนะครับ อิสราเอลจึงแตกต่างจากชนชาติอื่นๆทั่วโลก นี่เป็นสิ่งที่สำคัญพี่น้องที่รักไม่ใช่การที่มีความสำเร็จไม่ใช่การที่ได้รับพระพรมากๆนะครับแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าพระพรนั้นก็คือนะครับการที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยกับเราอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับขอพระเจ้าช่วยนะครับเราสำรวจดูชีวิตของเรา ในเวลาที่เรายากลำบากนะครับเราร้องขอพระเจ้าที่พระเจ้าจะทรงอยู่ด้วยกับเรา แต่หลายครั้งเมื่อเรานะประสบความสำเร็จ เราให้พระเจ้าเราต้องการเรายังอยากให้พระเจ้าอยู่ด้วยกับเราในความสำเร็จหรือไม่หรือว่าเราลืมพระเจ้าไปแล้วหรือว่าเราไม่เห็นคุณค่าของพระเจ้าเราคิดว่าเราทำได้ด้วยตัวของเราเองนะครับหรือว่าเราหลงละเลงไปกับความสำเร็จนะครับหรือว่าพระพรนะครับจนเราลืมพระเจ้าหรือไม่นะขอพระเจ้าช่วยเรานะครับแต่ว่าในที่นี้ข้อ17เป็นต้นไปนะครับโมเสสอยากที่จะ อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้านะครับอยากจะให้พระเจ้าเปิดเผยนะครับแล้วก็อยากจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นนะครับและให้เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าและโมเสสก็ขอพระเจ้าสำแดงพระสิริของพระองค์นะครับให้แก่โมเสสนะโมเสสก็นะบอกว่าพระเจ้าก็บอกว่าเราจะให้คุณความดีทั้งสิ้นนะครับประจักษ์แจ้งต่อหน้า โมเสสนะเราจะประกาศพระนามยาเวห์ต่อหน้าโมเสสพระเจ้าจะเปิดเผยพระเจ้าจะสำแดงความดีงามของพระเจ้าสง่าราศีของพระเจ้าความงดงามของพระเจ้าให้กับโมเสสนะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าก็บอกนะครับและพระเจ้าก็ให้โมเสสนั้นก็ไปอยู่ข้างหลังนะก้อนหินนะครับเพื่อพระเจ้าจะผ่านไปนะครับสำแดงพระองค์ให้กับโมเสสได้อย่างใกล้ชิดนะครับแต่ว่าโมเสสนั้นเป็นมนุษย์นะครับไม่สามารถที่จะเห็นพระเจ้าได้นะครับพระสิริของพระเจ้านะครับหรือความดีงามของพระเจ้านั้นก็เกินกว่าที่มนุษย์จะสามารถที่จะรับได้นะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้พระเจ้าก็ให้โมเสสนะครับไปอยู่ข้างหลังก้อนหินและพระสิริของพระเจ้าก็ผ่านไปนะครับและโมเสสก็เห็นเพียงด้านหลังนะครับเห็นถึงสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำนะไว้แล้วนะครับเท่านั้นนะครับและนะโมเสสก็ได้สัมผัสนะครับในพระสิริของพระเจ้าได้เห็นความดีงามของพระเจ้าได้มีประสบการณ์กับพระเจ้าพี่น้องขอพระเจ้าช่วยเราขอพระเจ้าเปิดตาของเราที่เราจะมีประสบการณ์กับพระเจ้ามากขึ้นอาเมนไหมครับพี่น้องเห็นความดีงามของพระเจ้าในชีวิตของเรามีประสบการณ์กับพระเจ้าสนิทกับพระเจ้ารู้จักพระเจ้าเป็นเพื่อนของพระเจ้าเป็นสหายของพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องในการใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าและนำไปใช้ในชีวิตของพี่น้องนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ